สวัสดีค่ะแอดบัตก็มาถึงแล้วนะคะแอดบัตก็มา แอดบัตจะมาดูใครทำบ้านเหรอ
ดูทำบ้านใครอยู่ตอนนี้
โอ้บ้านเมฆหรือเปล่าไปแอบดูบ้านเมฆสตอรี่กันนะคะ เอฟ ซี นะคะ ไม่ต้องอะไร ไปแอบดูบ้านน้องเมฆกับแอดบัตนะคะนั่นหยุด หยุด ไปไปไปเดี๋ยวไม่ได้กินไก่นะ นี่นะคะบ้านเมฆก็ กำลังทำแล้วนะคะนี่ ตอนนี้ก็ ออกเหล็กแล้วนะคะนี่บ้านยูทูบเบอร์เราของเรานะอัปเดตให้ดูนะคะแอดบัตก็ถึงก็มาดูด้วยตัวเองเลยนะคะ
โอ้แต่เยอะครับ
แอดบัตวันนี้มากี่วันคะ
กะว่าจะกลับวันศุกร์เย็นวันศุกร์
โอ้อยู่นานเหมือนกันเนาะ
มาช่วยงานทางนี้ก่อน
อ๋อมาช่วยงานนะคะ เอฟ ซี นะคะแอดบัตก็มาช่วยงานที่นี่นะคะ
ถึงนี่เลย
โอ้ บ้านเขาเอาเอาระเบียงหน้าบ้านไว้เยอะเลยไว้นั่งกินข้าวแน่ๆเลย เอาไว้ชมจันทร์ มีระเบียงหน้าบ้านหน้าอยู่จัง เขาทำเร็วนะคะนี่มีตรงนี้แล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ บ้านเมฆสตอรี่นะคะ ห้องใหญ่ใช่นะคะนี่ อันนี้ก็เป็นบ้านยูทูบเบอร์ทุกคนเลยนะคะเราก็เห็นแวบๆพิลาวันมาหรือยังก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นบ้านพิลาวันก็ได้โครงเหล็กแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านเอชิดนะคะ เราก็จะพาดูบ้านยูทูบเบอร์นะคะ อันนี้ก็ตรงตรงนั้นก็จะเป็นของเสือพาไปนะคะเขาจะมาเทพื้นแล้วนะคะ นี่นะคะเหล็กใครไม่รู้เยอะจังเลยนะคะ เสือพาไปก็จะมาเทพื้นแล้วนะคะ อ้าว ก็ทำครัวแล้วเหรอ สาวมนทำครัวแล้วมุงหลังคาแล้วนะคะ เอฟ ซี นะโอ้ จากอันนี้ก็เป็นหลังคาแล้วโอ้นี่นะคะของแอดชัยก็เป็นหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใหญ่เชียว มี มีครัวทำกับข้าวด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ของสาวมนใหญ่มากนะคะนี้ โอ้ อลังการเลยนะคะนี่ เดี๋ยวของแอดเสือยังไม่มานะคะ เอฟ ซี นะคะ อีกหน่อยของแอดเสือก็น่าจะมาเร็วๆนี้นะคะ ของเสือพาไปอยู่ตรงนู้นนะคะนี่ ของเสือพาไปอยู่ตรงนี้นะคะ ตู่ตรงบล็อกบางอยู่นี่นะคะ เขาต้องเทพื้นก่อนก่อนจะ <coughs> ก่อนจะยกบ้านมานะคะ ของเสือพาไปต้องเทพื้นก่อนนะคะ เทพื้นให้เรียบร้อยนะคะ ถึงจะได้ยกบ้านมานะคะ นี่แหละหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ ก็มีทั้งหมด ของเสือพาไปเริ่ม ก็อันนี้สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ ทั้งหมดมีสิบหลังรวมกับของลุงพลด้วยนะคะเป็นสิบหลังนะคะของยูทูบเบอร์เก้าหลังแล้วที่ที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ของยูทูบเบอร์เก้าหลังนะคะนี่ของพี่ลาวันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะนี่ใกล้จะได้มาอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้กำลังเร่งมือทางนู้นอยู่ ทางร้านองค์ปู่อยู่ก็เลยชะงักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ บ้านแอนแฟมิลี่ก็สีฟ้ายายทาสีให้นะคะนี่ สวยเลยนะคะ ก็มีห้องนอนมีตู้เสื้อผ้าอ๋อมีตู้เสื้อผ้ากั้นห้องนอนด้วย ก็ดีนะคะมันก็เป็นส่วนตัวดีนะคะ ทั้งหมดนี้สิบหลังด้วยกันนะคะ อันนี้ของแม่ก็ใกล้แล้วนะคะเร่งมือหน้าดูเลยนั่นนะ อันนี้บ้านลุงจิมมี่นะ บ้านแม่คำใสนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ก่อบล็อกขึ้นสูงนะคะก็เลยเอาเสื่อกั้นไว้อยู่ให้ช่างดำนอนนะคะ ถ้าไม่กั้นลมโกกมากลางคืนมันหนาวนะคะ อันนี้ก็บ้านไทยบ้านนอกก็ยังไม่ได้เข้ามาอยู่นะคะเพราะวันยังไม่เสร็จนะคะ เรามาแอบดูซิเมื่อเช้าเขายังทำตรงนี้กันเลยนะคะนี่ เขาติดแผ่นนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเหล็กเหรอ โอ้ทำง่ายดีจัง เราแอบดูสิ นี่นะคะ อืม มาไทยบ้านนอกนะคะนี่ ไทยบ้านนอกไปใส่นอก แอบซองอยู่นี่ บอกสมหมอมีหน่วยบ้านนอกนี่เนาะ อยากกินส้มหมอนะคะ เอฟ ซี นี่ ลูกมันหมดหรือยัง น่าจะร่วงหมดแล้วนะคะนี่ ไทยบ้านนอกกำลังอัพคลิปอยู่ เราก็อัปเดตหมู่บ้านยูทูบเบอร์ให้ดูนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าของเสือยังไม่มานะคะสิบก็ของป้านะคะ ของเสือพาไปด้วย น่าจะมาก่อนสิ้นเดือนนะคะของเสือพาไป จะมาก่อนสิ้นเดือนนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ เราก็ไม่แอบดูบ้านไทยบ้านนอกนะคะตอนนี้ก็ ทำไปเยอะสมควรใกล้จะได้อยู่แล้วนะคะนี่ใกล้จะได้ฉาบแล้วนะคะ บ้านตามใจฉันนะนี่บ้านไทยบ้านนอกบ้านตามใจคนอยู่นะคะนี่ บ้านไทยบ้านนอกก็บ้านตามใจฉัน ทำยังไงก็ได้นะคะ แต่ยายบอกว่าฝนตกมาเปียกแน่ๆค่ะ เพราะว่ามันมีรูนะคะนี่ ฝนตกมาไม่เหลือนะคะน้ำเข้าตรงนี้แน่ๆแน่ๆนะคะ แน่ๆเลยนะคะแน่ๆฝนตกมาต้องเข้าแน่ๆถ้าไม่ใส่ขอบแบบนี้นะคะ ต้องมีขอบแบบนี้นะคะ น้ำถึงจะไม่เข้านะคะต้องอ๋อเขาใส่อยู่นะคะใส่ฝั่งนี้แล้วแต่เหลือฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ใส่นะคะถ้างั้นน้ำมันจะเข้านะคะ แวบไปก็นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตื่นมาก็ได้ดูบรรยากาศทุ่งนานะคะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะอัปเดตบ้านไทยบ้านนอกเด้อนะคะบ้านตามใจคนอยู่นะคะนี่ บ้านตามใจฉันนะคะนี่ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ